รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
นี่
ครับ
ช่วงนี้นี่แบบไปโดนของเลยมาปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันถึงได้ดำปิ๊ดดำปีแบบนี้เหมือนเด็กเกาะเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เออดำมากเลยอะ
ก็ผมก็ดำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเปล่า
เราต้องหน้าหล่อๆให้คุณผู้ชมเขาดูต้องดูแลตัวเองบ้างรู้เปล่า
อ๋อแล้วทำยังไงอ่ะทำยังไงอ่ะพี่อยากให้หน้าพี่เนี่ยกลับไปเป็นเกาหลีเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
เคยด้วยเหรอ
เฮ้
ไม่ต้องถึงขั้นอยากไปหล่อใสเป็นเกาหลีหรอกเอาให้มันขาวขึ้นกว่านี้ให้ผิวมันแบบว่าเต่งตึงนิดนึง
ย แล้วทำยังไง
พาไปหาผู้เชี่ยวชาญดีไหม
รู้ที่เหรอ ผู้เชี่ยวชาญเหรอ
วันนี้พี่จะพาพี่ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านความสวยความงามเพิ่งแต่งงานหมาดๆชีวิตมีเรื่องราวอะไรน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อ่า ฮะ จริงเหรอ อ่าไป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  ให้ผมมาทำอะไรที่นี่
เบยพี่ลิ ช่วงนี้นะดำแบบดำไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วจริงๆ
คือ
ช่างไฟบ่นแล้วเนี่ยจะพามาเสริมหล่อไปไปไป
อะไรอะไรอ้าว
เอ้ย เอ้า
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีฮะ นี่ให้ผมมาเนียนกับคนนี้เหรอ
โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมนั่งข้างกันนี่นะ
ทำไมอ่ะผิวมัน
ทางม้าลายชัดๆเลยอ่ะ
ทางม้าลายชัด
พาลูกค้ามาหา
นี่คือที่บอกใช่ไหมให้ผมมาเนียนกับเขาใช่ไหมเพิ่งแต่งงานเจ้าของธุรกิจสถานเสริมความงาม
ที่บอกผมจะพาคุณมาเนียน ถูกต้อง
พามาผิวเนียนคนจึ้งอะ
คือจริงๆแล้วเราสามคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีแต่ว่าไม่ได้อัปเดตกันหลายเรื่องก็เลยอยากให้แป้งเล่าถึงว่าหลังแต่งงานแล้วชีวิตที่แป้งต้องเปลี่ยนไปมีอะไรบ้าง
ครับ
ชีวิตที่ต้องเปลี่ยนไปอะคะอาจจะทะเลาะกันน้อยลง
อืม
เหรอ
ว่า
ใช่เพราะว่าทะเลาะกันแล้วโอ๊ยขี้เกียจทะเลาะนานเพราะเดี๋ยวกลับบ้านไปก็เจอกันอยู่ดีฉะนั้น
หยุด ก็ต้องเจอกัน
อ๋อ
แบบบางทีแบบทะเลาะกันกลับถึงบ้านก็ดีกันได้ยังอะกลับมาแบบโอเค รักนะดีกันได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเคลียร์เคลียร์สะกิดสะกิดอ่ะนอนดูนอนดูหนังกันนอนดูหนังกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่ก็จะแบบอ่ะไปกินข้าวกันเหมือนเอาใจ
อ่าเอาใจหน่อยเอาใจหน่อย
เด็กอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่แล้วหลังแต่งงานไปเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าแป้งเนี่ยเป็นคนที่ชอบรักอิสระ
ใช
ค่ะ
อยากทำอะไรทำ
่
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าพอไปแต่งงานแล้วมันไม่ได้ดิมันต้องแบบเฮ้ยต้องกลับบ้านตรงเวลาไหม
ก็ยังรัก ไม่ก็ยังรัก
ทำกับข้าวให้สามีทานไหม
อ๋อ
ไม่ค่อยอ่ะ
เออแล้ว
ก็ยังรักอิสระอยู่แต่ว่า
จริงเหรอ
เออ
ทำกับข้าวก็จะทำตามอารมณ์ว่าวันนี้ฉันอยากทำอันนี้วันนี้ฉันอยากทำไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เหมือนแบบวันนี้เดี๋ยวทำกับข้าวให้ทานนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออ เออ มีการแบ่งหน้าที่กันไหมว่าใครจะต้องทำอะไรบ้างยังไง
ของแป้งก็แบ่งหน้าที่ชัดเจนตื่นเช้ามาแป้งออกไปถ่ายละครกลับมาถึงบ้านแฟนก็จะไปเตรียมแบบ
เออ
นวด
cold cut อย่างเงี้ยหั่นชีสมาแล้วแป้งก็นั่งดูหนังเขาก็เสิร์ฟ
โอ้
โอ้โห
จิบไวน์จิบไวน์อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยชีวิตดีอ่ะ
เออเป็น
พี่ภูมิใจในตัวน้องจริงๆได้สามีถูก
ถ้าเกิดหาสามีไม่ได้อย่างนี้อย่าแต่งนะคะ
จริงเหรอ
ไม่ดีพี่แอนเลือกผิดมาก
เออ เฮ้ยไม่ใช่อะแต่ผมว่ากลับบ้านปั๊บมีภรรยาอยากได้เงินผมปั๊บเอาไปเป็นฟ่อนๆ
เออคุณให้เป็นก้อนเป็นวันนี้ออกไปทำงานหาเงินมา
อ่า ผมให้เป็นจัดการบริหารจัดการไป
ของแป้งมีเงินเดือนทุกเดือนทุกวันที่หนึ่งเนี่ยแป้งจะโทรตามและเงินเดือนเข้าหรือยัง
อ๋อนี่สามีคุณมีเงินให้คุณด้วยเหรอ
ใช่ต้องมีเงินเดือนให้
โอ้ โห ไม่ผมดูเหมือนว่าคุณผู้กองเนี่ยเขาแบบเป็นทาสยังไงไม่รู้อะ
มากๆเลย หงออ่ะ
ฮะ
อุตส่าห์ใช้คำน่ารักแล้ว
อย่าไปพูดกับเขาอย่างนั้นเดี๋ยวเขาดูแล้ว
อ๋อเหรอ
หงอ
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
อ๋อเขาดูเหมือนว่าเขา รักคุณมากเลยเขาต้องทำตามทุกอย่าง
ก็ถ้าเราเจอคนที่ไม่รักเราเนี่ยเราจะแต่งกับเขาทำไมคะเราก็ต้องแต่งกับคนที่รักเราสิจริง
อ่า อ่า
อืม
ไหม
โอเคโอเค
แล้วแป้งมีวิธีกำราบให้เขารักแป้งขนาดนี้ได้ยังไงอะ
ป้าไม่ได้กำลาบแต่คือเหมือนคือเราเป็นตัวของตัวเองไงแล้วคือเมื่อไหร่ที่เราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยคือเขาก็จะเคารพความเป็นตัวเราแป้งจะมีจุดยืนของแป้งว่าแป้งอยากทำอย่างนี้แป้งจะทำอันนี้อันนี้โอเคไม่โอเคเขาก็คือทำเซตให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายตั้งแต่แรก
อ่า แล้วเราก็จะไม่ทำแหวกแนวจากนั้นไปถูกไหมไม่ใช่แบบ
ก็ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราอยากจะแหวกแนวเขาจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะเราไม่เคยทำมาก่อน
<laughs> นั่นหมายถึงกลายเป็นข้อดีไปอีก
อ๋อ ใช่ไหม
สมมุติว่าปกติเราไม่ได้ทำกับข้าวอะไรให้เขาทานมีอยู่วันหนึ่งเกิดแบบอุตริขึ้นมาอยาก
อ๋
อยากจะทำขึ้นมา
จะทำแบบ เขาก็
อ
เป็นเรื่องดีๆเซอร์ไพรส์
จะรู้สึก oh this is very special อะไรอย่างนี
เอ
อ๋
้
อความน่ารักของแป้งอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ
ความน่ารักของแป้งคือความตื่นเต้น
อ๋อเป็นผู้หญิงที่ให้ความตื่นเต้นตลอดเวลา
ใช
เออเออ
อื่ม
ไม่ถึงกับทำอาหารเป็นเมนูเพราะผมทำอาหารไม่เก่งแต่ว่าดึกๆแกก็จะขี้เกียจลุกผมก็จะมาตัดแฮมตัดชีสทำอะไรให้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นสามีที่ดีนะ <laughs> ชมตัวเอง <laughs> ก็ให้ฮะให้ทุกเดือนก็เรารับปากกับคุณพ่อคุณแม่เขามาว่าเราจะรับลูกสาวเขามาดูแลแล้วนี่เราก็ต้องดูแลฮะก็บางทีก็จะมีพูดบ้างว่าเอ้ยนี่วันที่หนึ่งแล้วนะ เงินเดือนออกโอนหรือยังอะไรเงี้ยก็จะเป็นการแซวกันขำๆมากกว่าแต่ผมก็คือถ้า late นี่ไม่ได้ตั้งใจ late ก็คือยังไม่ว่างไปโอนจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ไม่แน
แล้วเขาโรแมนติก่ไหมเขาโรแมนติกไหมคุณต้อมโรแมนติกไหม
เขา คงอยากจะโรแมนติกค่ะเวลาไม่ได้กินข้าวกันสองคนก็แบบทำไมแบบไม่ได้ออกไปกินข้าวกันถ้าพี่ลิถ่ายละครพี่พิมพ์ถ่ายละครจะเข้าใจว่าตื่นเช้ามามันออกไปแล้วก็
ก็ไม่ได้เจอแล้ว
ใช
ไม่ได้เจอ่กันแล้วพอกลับมาก็ดึกแล้ว
กลับมาก็ อืม
ฉะนั้นแบบเวลาที่จะได้กินข้าวด้วยกันน้อยมากก็จะมีแค่แบบบางวันที่แบบว่างตรงกันช่วงนี้เจอกันน้อยเพราะช่วงนี้ถ่ายละครใช
อืม อืมเพราะแป้งถ่ายสองเรื่องด้วยใช่ไหม
่
แล้วเหตุการณ์ที่เราประทับใจที่สุดที่เขาทำให้เรานี่คืออะไร
มันเป็นความเสมอต้นเสมอปลายของเขาที่แบบบางทีเวลาเราเหนื่อยมาเขาจะวิ่งแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคือเราจะวิ่งไปเปิดชีสอย่างเงี้ยเขาแบบไม่ต้อง
อ๋อเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ไม่ทำ เราบอก เดี๋ยวหั่นให้เดี๋ยวหั่นให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเป็นความน่ารัก
เป็นความกระตือรือร้นที่อยากดูแลเราว่างั้นเถอะ
ใช
เออ
เอ่อผู้กองนี่เขามีดีนะถามแป้งนิดนึงก็มีข่าวมีกระแสมาว่าเอออาจจะเป็นเหมือนแบบ Family ครอบครัวไทยอ่ะมันจะมีปัญหาแบบแม่สามีลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ลูกสะใภ้
คือจริงๆคือขอบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
มีบ้างไหมมีบ้างไหมในชีวิตจริง
ค่ะ
มากๆคือคุณแม่ก็ต้องห่วงลูกชายถูกไหมแล้วเราเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นติ่งซึ่งเข้ามา
เออ <laughs> จริงยังไงความรักของลูกชายเปลี่ยนไป
ซึ่งคุณแม่ ซึ่งแบ่งมาให้นางติ่ง
อ๋อเดิมจะต้องให้เวลาสำคัญกับคุณแม่
<laughs> ใช่แล้วเหมือนแบบบางทีก็ก่อนหน้านั้นก็จะฟังแม่ตลอดพอแบบพอ
อ๋อ
เออ
มีภรรยาเข้ามาก็หันมาฟัง <chuckles> ภรรยาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่
ภรรยาบ้าง
อ่า
เขาก็จะ
ไม่
อะไร
น้อยใจ
เชื่อแม่
น้อยใจซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าใจได้มันก็เข้าใจได้มันก็เท่านั้น
น้อยใจ อืมเราปรับตัวยังไงเออ
อืม ก็คือเหมือนทำให้เขารู้สึกว่าเขานั่นแหละยังสำคัญอยู่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยก็เข้ามาให้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งซึ่งอาจจะต้องแทนที่จะคุยกับทางสามีเลยอาจจะต้องแบบ
ปรึกษาคุณแม่หน่อ
คุยกับคุณแม่ก่อน
โดยตรงเลย
ยเขาเรียกว่าเข้า
ก่อนที่จะ
ให้เกียรติใช่
ผู้ใหญ่เข้าผู้ใหญ่
ใช่ก็อาจจะคุยกับแม่ก่อนก่อนที่จะแบบ
ใช่ ค่ะ
อืม
เหมือนเราอาจจะมองว่าเอ้ยควรทำอย่างนี้ดีไหมแล้วก็คุยแม่คะคือว่าหนูคิดว่าอย่างนี้แล้วก็ค่อยแบบค่อยพูดกับฝั่งสามีเพื่อที่ว่าคือถ้าสามีเราจัดการไม่ได้เราก็ต้องจัดการ
ค่อยบอกกับฉัน เออ
อืม
เอง
มันมีข่าวอีกอันหนึ่งแรงมากเลยนะในอินเทอร์เน็ตเรื่องที่บอกว่าแป้งเนี่ยไม่ยอมมีลูกทั้งที่
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยอยากให้มีแล้วเพราะว่าห่วงสวย
เรื่องราวกำลังราบรื่น ความหวานกำลังทำให้น้ำตาลอิจฉา แต่ไง สาวแป้ง เจอข่าวแรงห่วงสวยไม่ยอมมีหลานให้ผู้ใหญ่อุ้ม ช่วงหน้าเคลียร์ค่ะ สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ รถยนต์นิสสันพลาซ่า
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าสาวที่ใครๆก็ต้องอิจฉา พอผู้กองต้อมสุดหล่อ ทั้งเอาอกเอาใจซักขนาดนี้ แต่เรื่องไม่ยอมมีลูกเนี่ย ต้องเคลียร์ด่วนค่ะ
มันมีข่าวอีกอันหนึ่งแรงมากเลยนะในอินเทอร์เน็ตเรื่องที่บอกว่าแป้งเนี่ยไม่ยอมมีลูกทั้งที่
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยอยากให้มีแล้วเพราะว่าห่วงสวยจะไม่สวย
คือขอ เปลี่ยนประเด็นขอแก้ประเด็นนิดนึง
เออแก้เลย
อ่า
คือเหมือนมีคนมาถามว่าเออเนี่ยจะมีลูกในอีก2 ปีเนี่ย จะมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ
อ่า
แป้งก็บอกว่าอ๋อก็เนี่ยค่ะก็เตรียมอยู่ทุกวันก็ออกกำลังกายให้ตัวเองดูดีเพื่อที่วันนั้นเนี่ยพอตอนมีลูกแล้วมันจะยังได้ดูดีอยู่คนก็เอาแบบ
อ๋อ
เอาไปเปลี่ยนความหมาย
เอาไปเปลี่ยนความหมายว่าแบบอ๋อไม่อยากมีก็ทำสวยอยู่ทุกวันนี้ยังไม่อยากมีลูกมันไม่ใช่
อื ม แสดงว่าอีก2 ปีจะมีลูก
คาดว่าอย่างนั้นค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงอยากมีผู้ชายผู้หญิง
อยากมีลูกผู้ชาย
เออนะอยากมีลูกผู้ชายนะที่เรายังไม่อยากมีตอนนี้เพราะเราคิดว่าอะไรเรายังไม่พร้อมในการที่จะ
อืม
ทุ่มเททุกอย่างไปให้ลูกอ่ะ
ใช่
อ๋อ
คิดว่ายังอยากทำงานอยู่ยัง
อืม
อ่า
อยากแบบยังอยากสบายๆเวลาไปไหนไม่ต้องมีห่วงอยู่แล้วอีกอย่างอายุก็ยังพอมีเวลาที่ยังจะได้ทำอะไรกันสองคนบ้างก็
อ่า อ่า
เพิ่ง
เลยคิดว่า
อืม
แต่งงานเองใช่ไหมคะยัง
อืม
คืองั้น plan ของตอนนี้คือของทั้งสองคนคืออะไรในช่วง2
ไม่ได้ใช้ชีวิตกันสองคน
ปีเนี้ย
ทำงานค่ะ
ทำงานไม่เบื่อ
สร้างครอบครัวก่อน
ฮะ
สร้างครอบครัวก่อนดิใช่ไหม
สร้างครอบครัวหมายถึงว่าสร้างฐานะ
ให้พื้น
สร้างฐานะ
ใช่สร้างฐานะให้มันมั่นคงก่อนแล้วก็รอให้แบบต่างฝ่ายต่างแบบจูนกันจนมันมาชัวร์ได้ที่แล้วค่อยมีลูก
อ่า อ่า
ก็ตั้งใจว่าอีก2 ปีสัก2 ปีฮะค่อยมีน้องตอนนี้ก็เพิ่งแต่งงานใหม่ๆก็อยากจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่คือเราสองคนเซนได้ว่าเขาก็อยากให้มีนะครับคืออยากให้มีแล้วแต่ว่าไม่ได้คุยกันซีเรียสเลยว่าเอ้ยจะต้องมีปีนี้ไม่งั้นจะเป็นอย่างงู้นไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็ธรรมดาเพราะว่า คุณพ่อแม่แกก็อายุมากแกก็อยากจะเลี้ยงหลานแล้วแต่ก่อนผมอยากมีลูกผู้ชายนะแต่ตอนเนี้ยอยากมีลูกผู้หญิงนะ น่าจะขี้อ้อนมากกว่าผู้ชายแต่ว่าไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมันก็รักหมดนะครับ
โอเคโอเคอะถึงเรื่องธุรกิจบ้างเป็นสาวเจ้าโปรเจกต์มากเลย
อืม
มาก hyper มากใช่ไหม
เออ นี่ทำมากี่ธุรกิจแล้วเนี่ยยกเว้นร้านพิซซ่าที่เคยเจ๊งกันมา
แป้งมีกี่อย่างล่ะที่ทำที่เป็นธุรกิจ
ก็มีเมดิวิสามีใจจิวเวลรี่
ค่ะ
แล้วก็มีทำรายการของตัวเองมีทำบริษัท marketing แล้วก็ถ่ายละครค่ะหมดแหละ
เออ ไตรจิวเวลรี่
หมด
อืม
คุณเป็นคนคิดทำอะไรบ้างเกี่ยวกับจิวเวลรี่
เวลาแล้วหมายถึง
ก็ออกแบบทำ
เออ
sales management ทุกอย่างอะค่ะ
ก็คือทำทุกอย่างเหมือนเดิม
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
อืมเพราะว่าเราเป็นคนชอบทำทุกอย่างไหม
ช่วยกันกับเพื่อนอีกสองคน จริงๆเป็นคนชอบรู้ทุกอย่างคือถ้าเกิดว่าจะทำแล้วคือถ้าเราไม่รู้ใน
อืม
part ไหน
อืมเราจะรู้สึกเหมือน
เราจะรู้สึกว่า เรายังไม่ complete อะ
อืม
อันไหนเป็นตัวเองที่สุด
เออ
มันคนละแบบเลยนะ
อืม
อย่างแบบอย่างไตรจิวเวลรี่มันก็อิสระในความคิดนิดนึงอย่างเมดิวิสามันก็จะเป็น
อืม อ่า
business หน่อยเป็นการบริหาร
อืม อืม
อ่าฮะ
ส่วนบริษัท consult นี่ก็เพิ่งเริ่มก็กำลังสนุกกับมันเหมือนกัน
อื
อะไร
มเอ้า
นี่วันนี้พาคนตัวดำมาฉีกขาวเนี่ย
เออผมอยากมาหน่อยนะที่นี่มันต้องแบบต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
ไป
พบ
คือ
ดูไหม
แพทย์เลยดีกว่า
พบแพทย์เลยเหรอ
เออ
พบแพทย์
ไอ
เออผมไปพบแพ้ทย์ดีกว่าเขาบอกว่าแพทย์ที่นี่แบบว่าเปียะด้วย
แพทย์คนนี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นแบบว่า
เปียะเปียะแปลว่าขนมเปี๊ยะอร่อยเหรอ
<laughs> ฮะหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
อะไรเปี๊ยะ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในคนสนิทของแป้งเหมือนกัน
เออ
ใช่ก็
รู้ใจกันเหมือนกัน
ทำงานมาด้วยกัน2-3 ปีไปเมืองนอกด้วยกันแล้วก็ไปฝ่าอะไรมันมา
เขาอาจจะรู้อีกหลายแง่มุมของแป้งหรือเปล่าใช่ไหมเออไปให้เขาเผาแป้งเล่น
เออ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  เออเออแล้วเราไปแอบถามหน่อยดีกว่า
จริงๆป้าเป็นคนอ่านไม่ยากอะค่ะ
ดีกว่า
ชัดเจนเปิด
ชัดเจนเปิดเผยไม่ต้องถามใคร
เผื่อมีบางมุม
ไป
เลย
ไหนพาทัวร์หน่อยดิของคุณมีอะไรบ้างเนี่ย
ไปลุยดีกว่าลุยหน่อย
อ้าวโอ้โหนี่ใหญ่มากเลยเนี่ย
ขอเชิญชมลาน
กว้างขวางมากเลยค่ะ
เดินเดินเป็นวันๆเลยเนี่ย เดินเดินกันเป็นวันๆฮะ
ธุรกิจขนาดย่อม
ถึงแล้ว
อ๋อ SME จริงๆ
อืม
อันนี้โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคุณหมอค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับคุณฤทธิ์คุณพิมพ์สวัสดีครับ
ะ นี่ค่ะ คุณหมอ
นี่คือคุณหมอ
ที่เก่งฉกาจ
ครับ
เก่งเก่งมากใช่ไหมฮะคนนี้นะผม
ขอบคุณครับ
เก่งเก่งมาก
เป็น
ขอ
ค่ะ
คนไข้ฮะต้องทำอะไรบ้างฮะอย่างนี้ต้องทำอะไรบ้างฮะ
ต้อนรับเข้าสู่
เอาแบบดูตาเปล่าแล้ววิเคราะห์เลยได้ไหมคะ
ก็ <laughs> ก็จริงๆก็ดูแลเรื่องผิวเรื่องเลเซอร์ดีไหมครับแล้วก็ทำให้มันเนียนขึ้นขาวใสขึ้นก็พอมั้งเพราะว่ารูป
ครับ อ๋
นี่คือต้อง
หน้าก็ดีอยู่
อ
ใช้เวลารักษานานไหมคะถ้าดำลงไปขนาดนี้
แล้ว
ร
คุณหมอั
กษาเดี๋ยวนะผม
รักมันคือ
บำรุงไหมบำรุงไหม
ก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ค่อยเป็นค่อยไป
ไม่ได้รักษา ค่อยเป็นค่อยไปเหรอครับอ๋อแต่ว่าคือผมไปตากแดดมามากมายอย่างนี้นี่คือช่วยได้ใช่ไหมฮะ
อืมครับ ช่วยได้ก็อาจจะผักวิตามินหรือว่าอาจจะเติมวิตามินเข้าไปมันก็จะช่วยเรื่องผิว burn ผิวไหม้ได้ครับ
อ๋
ไปนั่งเลยพี่
นี่
อ
ไปนั่ง
ไปยืนข้างๆคุณหมอแล้วเปรียบเทียบผิวกันก่อน
ฮะ เป็นทางม้าลายเลยทีเดียว ไม่คุณหมอนัทนี่สนิทกับแป้งได้ไงอ่ะ
ก็จริงๆแล้วก็สนิทกันมากี่ปีแล้วนะสี่ปี
นานเนอะก่อนที่
ก่อนที่คลินิกจะเปิด
เราจะเปิดที่นี่ใช่
เหรอครับ
เริ่มต้นตัดสินใจเปิดธุรกิจร่วมกัน ตั้งแต่ตอนไหนคะสนิทกันขนาดนั้น
คือจริงๆแล้วมีรุ่นพี่อีกหนึ่งคนชื่อพี่เฉิน
อืม
แล้วทีนี้พี่เฉินก็เป็นเพื่อนสนิทกับหมอนัทตั้งแต่แบบตอนเด็กๆ
ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
อ๋
เลยและทีเนี้ย
ที่โรงเรียน
ออ่าอ่าอ่า
ด้วยความที่เราเป็นคน hyper พี่เฉินก็บอกว่าพี่เฉินจะเปิดคลินิกแป้งก็แบบเอาด้วย
อ่า
แหลมขึ้นมาทันที
รู้ดิและ
นึกออกแป้งพูดด้วยแป้งเอาด้วย
เอาก็รู้นี่ไม่ต้องถามแล้วมั้ง
<laughs>
เทื่องนั้นนั่นคือจุดเริ่มต้น
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็เลยมารู้จักกับหมอนัทแล้วก็พอดีว่าเป็นกัลยาณมิตร
อ๋อ
เพราะว่าพี่เฉินชอบนั่งสมาธิแป้งก็
ใช่พวกเรา
ครับ
นั่ง
ก็ไป
แล้วก็
ค่ะ
นั่ง
ลากกันไป
ก็ไปนั่งทำบุญกัน
กันบ่อยอืม
ก็
อ๋
ใช่ครับ
ไปทำบุญกันก็เลยเหมือนกับว่าผลบุญ
อ
เข้าหากัน
นำพานะ
ถามหมอนะแล้ว
เออ
ครับ
เขามาช่วยธุรอะไรให้ธุรกิจมันดีขึ้นไหมฮะ
มีดีครับ
ถามอย่างนี้หมายความว่ายังไงคะ
<laughs> หมายถึงว่า
ก็น้องแป้งเขาจะเก่งเรื่องการ PR Marketing เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเติมเต็มในส่วนนี
อ๋อ marketing ครับมาเติมเต็มแต่เรื่องจัดการอะไรก็จะมาหุ้น
้อืม ก็ จะมาดูบ้างเนาะเพราะว่าเนื่องจากเขาจะเป็นมุมมองของผู้บริโภคไงเพราะว่ารักสวยรักงามใช้
อ๋อ ครับ
ไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนก็คอมเมนต์กลับมาอะไรแบบ
Product เออใช่ใช่
อ่า
นั้น
แล้วดูแลตัวเอง
คือถ้ามาถึง
ค่ะ
อืม
ปุ๊บผมก็ต้องมาเข้ามาปั๊บคุณหมอฮะตรวจผม
นั่ง
นั่ง
หน่อยฮะ
ก่อนจะให้คุณหมอเผาสาวแป้ง ตอนนี้คงต้องให้สาวแป้งและคุณหมอช่วยแก้ผิวดำคล้ำจากแดดเผาก่อนนะคะคุณภูริ สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
อัปเดตเรื่องราวชีวิตหลังแต่งงานกันพอหอมปากหอมคอกันแล้ว ตอนนี้มาอัปเดตเรื่องความสวยความงาม พร้อมเผาสาวแป้งให้เกรียมดำเหมือนพิธีกรชายของเรากันก่อนดีกว่านะคะ
ครับผมยังไงฮะยังไงฮะตอนนี้
ตรวจเลยค่ะ
ก็จริงๆก็จะแบ่งเป็น2อย่างเรื่องสภาพผิวกับเรื่องรูปหน้าซึ่งจริงๆคุณภูริก็รูปหน้าก็โอเคอยู่แล้วนะครับ
เริ่ม ครับ ครับ เอ
เป๊ะเป๊ะ
มีมิติ
อ
อยู่
มีมิติ
เอาหงอนลงนิดนึงงอน
มีมิติ <laughs> เอาแก้มยุบแก้มหน่อยได้ไหมหมอ
โอ้ยไม่หรอ
เออได้ทำให้เรียวขึ้นได้แล้วแต่ครับว่าเราต้องการยังไงจริงๆทำได้ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเขาบอกได้
ใช่
แล้วถ้าหน้าเป็นซาลาเปาแบบนี้เราจะแก้ยังไงได้มั้งฮะ
แก้ได้ไหมคะหมอโบท็อกเยอะอ่ะ
ได้ ก็ลดแก้มลดอะไรหน่อยได้ครับ
ไม่พี่พิมพ์ลดอย่างเดียวลดอาหาร
บาง
เออ
<laughs> งั้นก็
ไม่ต้อง
diet
หรอก
เดี๋ยวให้ทาน diet
พบแพทย์ไม่ต้อง
ไม่ลดอาหารแล้วอย่างแป้งก็เป็นคนชอบกินไหมเนี่ยเหรอ
โปรแกรม
เออแป้งเนี่ยกินจริงๆ
กินเก่งแป้งกินเก่งไหม
กินเกะ
แป้งกินเก่งกว่าเราอีก
เออ
กินจุกจิกกิน
อ่ะ
แต่แป้งออกกำลังกายไง
เล่น เออแต่
ไม่เหมือนพี่พิมพ์ไง
บ้าพลังเป็นคนบ้าพลัง
อ๋อ
hyper เป็นคน hyper
hyper เดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามา
คือกินเก่งก็ออกกำลังกายด้วยอันนี้กินเก่งไม่ออกกำลังกาย
ใช่
นอน
นอน
กินแล้วก็นอน
กินแล้วเน้นนอนนะ
ใช่
อ๋อคือเรามีการปรับรูปหน้าและอีกอย่างคือดูแล
ดูแลสภาพผิวก็เป็นพวก
สภาพผิว
ครับ
เลเซอร์หรือเป็นผักวิตามิน
อ๋
ค่ะ
ก็ช่วยเรื่องผิว burn ผิวอะไรพวกเนี้ยได้
อ ก็คือจะให้เซลล์มันผลัดให้มันใสขึ้นได้เงี้ย
แล้วมันก็จะค่อยๆขาวขึ้นอย่างนี้เหรอคะแล้วอย่างฉีดกลูต้าที่สมัยนี้เขานิยมกันคุณหมอ
ใช่ ใช่ใช่ครับ จริงๆตอนฉีดนี่เขาไม่ให้ทำแล้วนะครับเพราะมันไม่ผ่านอย.
ทำไหมคะ เออ อ๋อ
อ๋ออันตราย
เพราะฉะนั้นตอน อันตราย
เออพี่ลีเพิ่งไปฉีดมาไม่เหรอ
เป็นเรื่องน่ากลัวนะเฮ้ยผมไม่ได้ฉีดหรอกผมว่าอำ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นวิตามินอื่นมันก็โอเควิตามินซีอะไรพวกเนี้ยครับมันก็จะช่วย
วิตามินซี
ช่วย
ทำให้เรื่อง burn เรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช้เวลานิดนึงแต่ก็ปลอดภัยกว่า
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
เออคุณหมอเขาเก่งนะเนี่ยแป้งแล้วแป้งไปสนิทกับเขานี่ได้ซึมซับเรื่องของแบบการดูแลสภาพผิวอะไรมากขึ้นไหม
<laughs>
ไม่เวลาไปเมืองนอกเนี่ย
ไม่
คือไปเมืองนอกกันบ่อยไหมฮะไปเมืองนอกกันบ่อยไหม
ก็บ่อยนะ
ก็บ่อยเนอะปีละสองสามครั้งเนาะ
ไปเมืองนอกคือแป้งก็จะไม่ได้พกแบบ ครีมกันหนงครีมกันแดดอันก็จะขอยืม
เออเขาง่ายเขาเป็นคนง่าย
เออ
เป็นผู้หญิงแบบ character เป็นไงคะเป็นคนสวย perfect
ๆสวยแล้วก็แต่ถ้า hyper แล้วก็อาจจะแบบขี้ลืม
โก๊ะกังไหม
ขี้ลืม
โกะมากขี้ลืมมาก
โก๊ะมาก
ขี้ลืมอะไรครับส่วนใหญ่
ขี้ลืม มีไปตอนนั้นไปซื้อแว่นใช่ป่ะ
อ๋อ
มีไปซื้อแว่นช้อปปิ้งเป็นทริปช้อปปิ้งคือก็ช้อปปิ้งตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงคืน
อ๋ออันนั้นไปฮ่องกง
อ่า
กลับห้องมาเฮ้ยที่ซื้อมาอยู่ไหนวะถุงที่ไปซื้อกันมา
อ่ะ
ลืมแล้วไปไว้ไหนอ่ะ
ลืมไว้ที่ห้างตั้งแต่ตอนเที่ยงตรงแต่รู้ตัวตอนเที่ยงคืน
แล้วก็จำไม่ได้ คือเหมือนแบบเราไปหลายคนแล้วเราก็ซื้อกินข้าวเย็นเสร็จลงมาเสร็จปุ๊บก็กำลังจะถ่ายรูปก็เลยวางถุงนั้นไว้แบบ
โชคดีเนอะ อยากจะถ่าย
อ่า
ค่ะ
รูปนิสัยชอบถ่ายรูป
อ๋อ
แล้วก็วางของ
จะอัพนู่นอัพนี่
แล้วก็วางถุงที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยวางไว้ที่แบบข้างๆบันไดเลื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็แบบพอถ่ายเสร็จปุ๊บก็เดินตัว
เออ
ไปเลย
ปลิวเดินต่อกลับมาถึงโรงแรมก็แบบ
เออ
เพิ่งรู้ว่าของหาย
เอ้ยของไปไหน
เอ๊ะ
ซึ่งเที่ยงคืนไง
แล้วกลับไปดูไหมกลับไป
คือ
เจอ
ดูไหม
เที่ยงคืน
ไหม
กลั
โชคดีเจอ
บไปตอนแบบตีหนึ่งตีสองก็ลากทุกคนกลับไปแล้วก็หน้าเหวี่ยงใส่
เจอ
แล้วห้างก็ปิดแล้วเออ
ยามแบบ ห้างปิดแล้วแล้วก็ยามก็นอนอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
แล้วให้ปลุกเขาเหรอ
เราก็ไป hey you เขาแบบ oh you have to come back tomorrow แบบ
ก็ไปโวยวายไปโวยวาย
เพื่อนอีกคนนึงก็เหวี่ยงเหมือนกันไงก็โวยวายแล้วก็ไปถามยามอีกคนนึงสรุปเขาก็แบบมีคนเอา
อ่า
ไปหาให้
ไปเก็บไว้ใน Lost and Found และในถุง
อ๋
อืม
นั้นมูลค่าประมาณ
อ
3-4 หมื่นเพราะซื้อแว่นดำใหม่ 2 อัน
คือแว่นแพงมากซื้อแว่น
อ๋
แล้วก็เป็นแว่นของ
แพง
อ
ตัวเองอยู่แล้วแล้วคือเหมือนถอดแล้วใส่ทิ้งไว้ในถุง
มีของตัวเองด้วย
ใช่
อ๋
แต่โชคดีเนอะ
โชคด
อนี่ก็เป็นเรื่องขอีงความลืมเรื่องการกินการอะไรอย่างงี้มีไหม
โชคดีมากโชคดีมาก ก็ชอบกินจุกจิก
กิน
อ่า
อืม
จุกจิก
กินชอบกินถั่ว
กิน
อะไร
กิน
ถั่ว
แบบ
ถั่วกินอะไรที่มันกรุบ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 มันนะใช่ไหม
จึ๊ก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 เออตลอดตลอด
ทำไมถึงชอบกินถั่วเพราะคิดว่าไม่อ้วนเหรอ
ตอนแรกคิดว่าอย่างนั้น
เออแต่หลังๆรู้ก็ยังกินนะ
มันติดไปแล้วไง
ยิ่งถั่วญี่ปุ่นชอบมากเลยเนอะญี่ปุ่น
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าตอนที่เราเริ่มไม่มีสติแล้วเนี่ยนะเราก็จะโยน
เออ
ตอนไม่มีสติคือตอน
ทิ้งทั่วห้อง ตอนที่ลืม
อ่า ตอนที่มีอะไรเข้าในร่างกายบางอย่าง
ตอนที่ไม่มีสติ
ก็จะกินแบบไม่สามารถจะ
อ่ะ
control ปริมาณได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เราว่าแคลอรี่ตรงนั้นเยอะนะแค
เออเออเออ
เยอะมาก
ลอรี่ถั่วเยอะ
ไม่ผมเคยเห็นสมัยเขาแบบว่า
แต่เขาออกกำลังกาย
วัยรุ่น
เข้าวงการใหม่ๆวัยรุ่นนี่กินป๊อกกี้กันเป็นกล่องๆเลยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่แล้ว
อ๋อ อันนั้นน่ะ
เออ
แต่ว่าช่วงนั้นฮิตอะไรก็จะฮิตเป็นช่วงๆก็จะมี
อืม
เออ
ช่วงถั่วช่วงป๊อกกี้ช่วงมะขามช่วงอะไรอย่างเงี้ย
มะขาม
เออช่วงมะขามกิน
มีช่วงมะขาม
ก็ท้องเสียเปล่า
แต่สรุปว่าคือต้องมีของกินติดปากอยู่ตลอด
ใช
ใช่
เวลา
่
จริงๆเราอาจจะต้องไปพบจิตแพทย์นิดนึงคือจริงๆมันเป็นปัญหาทางจิตที่ทำให้ปากว่างไม่ได้
อืม
อืมไม่
อ๋
แต่ก็โชค
พูด ไม่
อ
ดีเพราะว่าออกกำลังกายบ่อย
พูดก็กิน
ไม่พูดก็กิน
อื มเข้าใจแล้วก็คือขอให้มีอะไรเข้าปากอ่ะกินกินกินเข้าไป
เออขอให้ปากได้ขยับทำอะไรสักอย่าง
ก็ประชุมกันอย่างเงี้ยก็
กิน
กิน
ประชุม
ตลอด
ตลอด
ประชุม <laughs> ก็ต้องมี
เออ <laughs>
คุณหมอของเราก็เมาสาวแป้งจนมันหยด แต่ก่อนจะเกิดศึกเลเซอร์ปิดปากกันในห้องนี้ เราขอหนีมาคุยกันต่อข้างนอกกันดีกว่านะคะ
โล่งเลยออกมาตรงนี้
เมื่อกี้ เล็ก
บางทีมันเอาเป็นห้องบางทีห้อง
ห้องตรวจห้อง
ไม่
นั้นเขาต้องอยู่แค่สอง
ตรวจ
ๆใช่คุณหมอ
คนใช่
คลินิกเรา
กับ
ไหม
ต้องการความเป็นส่วนตัว
คนไข้
อ๋
และความอบอุ่น
ใช่
ออบอุ่นอบอุ่น
เราอยู่กันแบบ cozy
ธุรกิจเริ่มต้นจาก SME ไง
เป็นกันเอง
นี่ไงได้ข่าวว่ามีสาขาใหม่ใช่ไหมคะ
ให้คุณหมอฝากสาขาใหม่ดี
ใช่
ค่ะ
กว่าครับที่ไหน
ก็เดี๋ยวจะไปเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์กันนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมี Product มากขึ้น
โอเคอ่ะแป้งฝากบ้างมีผลงานอะไรบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็มีหัวใจเรือพ่วงแล้วก็มีปีกมารแล้วก็หวังว่าเราจะได้เล่นละครด้วยกันอีกนะ
เร็วๆนี้
เออ
เร็วๆนี้
ค่ะ
นะเหมือนอย่างชิงชังนะสนุก
หรือเปล่า
อ่
อะไรอย่างนั้น
ดีนะ
า
นะ นักแสดงคุณภาพเนาะ
มีใครสน ผู้จัดคนไหนสนใจได้ไหม
เออผู้จัดคนไหนสนใจก็ได้นะฮะตอนนี้
ได้เหรอได้เหรอ
ได้ได้ได้
ผมไปเล่นได้ทุกที่นะครับ <laughs> เราก็ไปเล่นได้หมด
ตู้โทรศัพท์เข้าหรือเปล่า
โอ้ไม่มีไม่มีไม่มี
ต้นเกียรติโทรมา
นายอยู่นิวยอร์กนายอยู่นิวยอร์ก
ไม่อยู่นิวยอร์ก เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะกับน้องแป้งอรจิราสนุกสนานมากได้รู้จักตัวตนอัน
เอาละครับ
hyper เหลือเกิน
ปกติ
ฮะ
ของเธอ
ไม่รู้จักกันอยู่แล้วเหรอคะ
รู้จักมากขึ้น
รู้จัก คือจริงๆหลายๆคนอาจจะมองว่าเขาเป็นคนแรงนะซึ่งก็แรงจริงๆแต่
เฮ้ย
แรงแต่แรงแบบมีเหตุผล
ว่าจริงๆนะแต่จริงๆเขามีเหตุผลของเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีมุมน่ารักน่ารักของเขา
รู้สึกจะปิดเริ่มไม่สวยแล้วล่ะ
ขอให้มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นยิ่งยิ่งขึ้นไปจะติดตามรอชมหลานคนน้อยๆ
ครับ ผมจะรออีก2 ปีอีก2ปีว่าเขาจะเลื่อนอีกหรือเปล่า
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีของรางวัลมาให้เล่นเกมกันด้วยเป็นอะไรจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้ได้มาลองทำเลเซอร์กันที่นี่เราก็เลยมี voucher ให้มันเลือกลองทำตัวไหนดูก็ได้เพื่อจะได้มา
ครับ
โอ้
พบกับคุณหมอด้วย
เอาละครับ
พลาดไม่ได้1รางวัลเท่านั้นเองนะคะเข้ามาเล่นเกมในแฟนเพจคู่ซี้ตีเนียนทาง Facebook นะได้รับรางวัลไปเลย
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วพบกับรายการคู่ซี้ตีเนียนได้ใหม่ครับทาง Modern Night TV บ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์แบบนี้สำหรับวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คู่ซี้ตีเนียนสัปดาห์หน้า พบกับดีเจนุ้ยดีเจฝีปากกล้างานนี้มาถึงที่ให้พี่น้องคู่ซี้ของเราแฉ บ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์รู้กัน สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ การบินไทย
แล้วคุณกี่ปีละ
ใช่ คุณอะไรของคุณ
ไม่ก็อยากรู้ไงผมจะได้รู้ไง
ขอ งพิมพ์รู้จักกันมาแค่3 ปี
และคบกี่ปี
ยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า